อ่ะเดี๋ยววันนี้เนาะเดี๋ยวเปิดหัวข้อกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง 6.0 กับ Genshin Impact ใน Nod Krai กันนะครับแล้วเราก็จะมาเมาส์มอยตู้กาชาอะไรต่างๆเนาะแล้วก็จะมาอัปเดตกันเบาๆสำหรับตัวของแบบความสามารถของตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครในฝั่งของ Nod-Krai มีตัวละครอะไรที่น่าสนใจมีตัวละครอะไรที่น่าเปิดอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในไลฟ์วันนี้นะครับใครเป็นสายชิลไม่สนใจหรอกว่าตัวละครนั้นเก่งไม่เก่งขอเป็นหน้าตาตัวละครที่ตัวเองชอบก็ฟังหูไว้หูเนาะแต่ถ้าใครมองหา meta ใครมองหาความเก่งของตัวละครนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ
ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกัน
ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยพูดมาก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วว่าตัวละครในตัวของฝั่ง Nod-Krai ถ้าจะมีการจัดอันดับว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งตั้งแต่วันนี้ตัวไหนน่าเปิดไม่ต้องเปิดตั้งแต่วันนี้เราพูดไว้ก่อนนะว่าเราไม่ได้แบบรักชอบตัวละครตัวไหนหรือว่าเราไม่ได้เลือกตัวละครด้วยความพิศวาสนะครับผมเราเลือกตัวละครด้วยความสามารถล้วนๆเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าทุกคนตัดเรื่องของอารมณ์ออกไปในการชอบตัวละครโอเคไหมเรากำลังคุยกันด้วย meta จริงๆที่มันจะเกิดขึ้นในเกมเรากำลังคุยกันด้วย leak ที่คิดว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างนั้นโอเคไหมมาฟังกันนะครับเริ่มจากตัวละครที่ดีที่สุดของ Nod-Krai ถ้าใครเห็น leak กันมาบ้างแล้วเสาวาร์ปของ Nod-Krai จะเป็นรูป Columbina ครับก็เลยจะต้องบอกว่าที่สุดของ meta ของ Nod-Krai คือ Columbina แต่เตือนเอาไว้อย่างนี้อีกแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าช่วง Nod-Krai หรือก่อนหน้านี้นะครับช่วง Natlan มีคนคิดอย่างนี้กันเยอะมากๆผมสายเก็บเทพครับผมไม่เปิดหรอกตัวละครอะไรก็ตามผมจะเปิดเทพไฟเท่านั้นแล้วปรากฏว่าเทพไฟของเราเปิดมาตัวเดียวเดียวใส่ทีมปุ๊บเก็บค่าจิตวิญญาณต่อสู้ไม่ได้เล่นลำบาก combo ลำบากกด skill ulti ได้ไม่บ่อยไม่มีตัวละครมาช่วย buff ไม่มีตัวละครมาช่วยเสริมปฏิกิริยาเล่นยากไปหมดเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเปิดทีมมากกว่าจะเปิดลงไปที่ตัวเดียวก็เลยจะบอกว่า Columbina นะเหมือนกันนะอย่าลงทุน Columbina ตัวเดียวแม้ว่าผมจะบอกว่า Columbina คือที่สุดของ patch นี้แต่ไม่ได้แปลว่า Columbina ตัวเดียวจะแบกทุกสิ่งทุกอย่างของ patch นี้ได้ด้วยตัวเดียวนะครับต้องมีทีมให้เขานะครับ Columbina คาดว่าจะเป็นกลุ่มของ damage รองน้ำนะครับที่ช่วยเสริมให้แบบ damage ต่างๆของกลุ่มที่เป็นกลุ่มลูน่าต่างๆแรงขึ้นนะครับ มาต่อกันใน1 patch เนี่ยเราเรียนรู้จาก patch ของ Natlan เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เกมค่อนข้างมาแนวโน้มนี้กันแบบชัดเจนมากๆนะครับที่ทุกคนเจอกันไปนะครับก็คือเทพไฟแล้วก็กลับมากระโดด meta อีก1ตัวก็คือตัวละครอย่าง Skirk ตอน 5.7 ตัวละครอื่นๆไม่ได้แปลว่าไม่เก่งนะทุกคนผมพูดอย่างนี้ก่อนเลยว่าตัวละครระหว่างทางตรงนี้หลายๆตัวแบบมีประโยชน์เก่งมากๆครับแต่ว่าถ้าเราวัดด้วยความที่เป็นตัวเดียวเลยเดี่ยวๆว่าตัวละครนั้นเป็น meta คือเทพไฟกับ Skirk นะครับนี่คือคู่ของ Natlan ผมจะบอกว่า2ตัวละคร meta นะครับผมของฝั่ง Nod-Krai นะตามที่ผมได้ยินมาจนถึงทุกวันนี้ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงข่าวเลยคือ Columbina ณจุด3และ Alice ครับผมณจุด7แต่เขาพูดไว้เอาไว้เลยว่า Columbina ยังเป็นที่สุดอยู่เหมือนกับเทพไฟเทียบกับตัวของ Skirk อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆผมก็ยังเชียร์ทีมเทพไฟมากกว่าทีมของ Skirk อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับผมเขาบอกว่าแบบทีมของกลุ่ม Columbina จะโหดมากเพราะฉะนั้นเล็งทีมไว้ก่อนเลยเพอๆ2ตัวนี้อาจจะมาเล่นด้วยกันก็ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ ทีนี้มาฝั่งตัวละครที่เป็นแบบ second tier ผมพูดไว้เลยว่า 2 ตัวละครนี้น่าจะอยู่ใน tier SS เช่นเดียวกัน เป็นแบบ tier SS ที่อาจจะไม่ได้ตะโกน เหมือน feel แบบ Xilonen ที่เราก็มองว่า Xilonen ก็ต้องอยู่ SS 2 ตัวละครนี้นะครับผมคือ Durin และ นิโคครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนไม่แปลกใจใช่ไหมครับ ที่นิโคจะอยู่ใน second tier เพราะว่าเขาคือหนึ่งในแม่มดเหมือนกัน ผมขอพูดถึงนิโคให้ทุกคนฟังก่อน นิโคเนี่ยข่าวของเขาคือเขาเป็นตัวละครที่เป็นแบบว่าตัวละครที่สร้างมาคู่กับ Alice นะครับ สิ่งที่น่าสนใจในนิโค Alice นะครับคือไฟน้ำแข็ง ทีมละลายที่โหดมาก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 ของเกมอยู่แล้ว คือทีมของเทพไฟครับถ้าจะทำทีมของ Alice นิโคต้องเป็นละลายที่โหดมากกว่าหรือเทียบเคียงเทพไฟ สมมุติว่า Alice นิโคเติมทีมเก่าของเทพไฟก็ได้ซิตลาลี Xilonen หรือจะเป็น Alice นิโคแล้วเติม Columbina Durin เผลอๆอ่ะ4ตัวเนี้ยเล่นด้วยกันได้นะครับ กลุ่มที่เป็นปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุน้ำทั้งหมด ผมว่า Columbina ต้องเหมา ไม่งั้น Columbina จะแบบมันจะถูกเฉพาะทางเกินไป ผมว่า Columbina ต้องเหมา อย่างน้อยต้องมีระเหยอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะได้เจอพวกกลุ่มปฏิกิริยาที่เป็นแบบ มีคนบอกว่า ลูน่าวาโปไรส์ลูน่าเมล เมลแม้ว่าจะเป็นแบบปฏิกิริยาที่เป็นไฟกับน้ำแข็งก็ตาม แต่ว่าจะศัตรูติดแช่แข็งอะไรเงี้ยก็ควรที่จะได้รับผลประโยชน์หรือเปล่านะสำหรับนิโค Alice เนี่ยไม่แปลกใจเนาะที่เขาจะเล่นด้วยกัน แต่ว่าอีก 2 ตัวละครที่จะมาเติมเต็มตัวของทีมนิโค Alice นี่สิ ผมว่าสิ่งนั้นน่ะน่าจับตามองมากกว่านะครับว่าแบบเฮ้ยหรืออาจจะกลับมาเป็นเซตตัวละครเก่าก็ได้นะ อาจจะเติมเป็นแบบว่าตัวละครอย่าง Durin แล้วเติมเทพน้ำอีกแล้วเทพน้ำตลอดไป เมื่อกี้เราพูดถึงนิโคพูดถึง Alice กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอมาพูดถึง Durin ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่เป็น Bennette เวอร์ชันอัปเกรด เติมเชียงหลิงเวอร์ชันอัปเกรดลงไป ลองคิดภาพถ้า Bennette เป็นเวอร์ชันอัปเกรดแล้วเป็น Durin แล้ว Durin ถูกเอาไปใส่ในทีมตัวของ Mavuika ได้ ก็สมเหตุสมผล ถ้า Durin เอาไปแทนที่ทุกที่ของ Bennette ได้ มีที่ให้ Durin เต็มไปหมดเลยครับ เขาว่ากันว่า Durin จะมาเป็นตัวละครสาย support นะครับ โดยที่เป็น buff นะ เป็นตัวละคร buff ที่จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Bennette นี่คือข่าวของตัวละครอย่างแบบ Durin ครับ Durin จะเป็นตัวละครที่สามารถเล่นกับ meta เก่าได้ด้วย แล้วก็เล่นกับ meta ใหม่ได้ด้วย เป็นตัวละคร sup อรรถประโยชน์นะครับ feel เหมือน Xilonen ที่เอาไปเตะเพิ่ม buff ให้กับตัวละครกลุ่มเก่าก็ได้กลุ่มใหม่ก็ได้แบบนั้นนะครับผม Durin เขาว่าจะเป็นแบบนั้น มาต่อกันนะครับผมที่ tier อันดับ 3 เป็น third tier นะครับ เป็น tier อันดับ 3 เป็น tier ที่ผมให้เป็น tier กลุ่มของแบบตัวละคร damage โดยทั่วๆไปเนาะจะคล้ายๆกับตัวละครในกลุ่มเก่าอย่างเช่น ถ้าเราไปดูตัวละครของ Natlan นะครับ ตัวละครกลุ่มนี้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เก่งเลย แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบเป็น meta เมื่อเทียบกับตัวละครที่เป็น meta จริงๆ ผมยกตัวอย่าง Varesa กับเทพไฟเทียบกันเราก็จะบอกว่าโอ้โหเทพไฟเก่งกว่าเทพไฟดีกว่า หรือเป็น Mualani หรือว่า Kinich อะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะไปบอกว่า Mualani Kinich ก็ไม่ได้แย่นะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เก่งนะ แต่ลองเทียบกับเทพไฟ ก็คนก็ยังเลือกเทพไฟมากกว่าเขาก็จะมีสถานการณ์หรือว่าความเฉพาะทางของเขาให้มีสถานการณ์ให้เขาใช้ อันเนี้ยคือกลุ่มตัวละครที่เป็นแบบ third tier นะครับผมประกอบไปด้วย Varka ครับ ประกอบไปด้วย Flins ครับ ประกอบไปด้วย Lauma ครับ ประกอบไปด้วย Nefer ครับ Lauma Nefer มาด้วยกันเนาะแบบ 2 ตัวผมพูดจากใจคนที่มียกตัวอย่างอย่างผมมี Varesa C6 แม้ว่ามันจะเจ็บปวดเหลือเกินเหมือนแทงตัวเอง แต่ว่าก็ยังอยากพูดให้ทุกคนฟังว่าตัวละครกลุ่มพวกนี้นะ ถ้าเกิดว่าตั้งใจเล่นแล้วครบทีมของเขานะครับ โหดมาก เช่นเดียวกับกลุ่มตัวละครกลุ่มนี้ Varka Flins Lauma Nefer อะไรพวกนี้กลุ่มพวกนี้ถ้าเราจัดเป็นทีมเป็นก้อนโหดมากๆเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวคอยดูมันจะต้องมี dungeon มีบอส มีศึกเดือดแดนลึกลับ มีโรงละครในจินตนาการ มีบอสรายสัปดาห์ มีบอสโลกบอสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันเฉพาะทางของตัวละครกลุ่มพวกนี้ ทีนี้เขาบอกว่าแบบว่า tier ต่ำสุดนะครับผมในห่วงโซ่นี้เนาะเป็นแบบว่า fourth tier นะครับผม คือ Jahoda กับตัวของ Aino แอบสงสัยใน Jahoda นิดนึงว่าผมแอบรู้สึกว่า Jahoda ก็มีโอกาสเป็นตัวละคร 5 ดาวตัวหนึ่งเหมือนกันนะ โดยสรุปนะครับจากหน้านี้เนาะในช่วง 6.1 นะครับ เราจะเจอกับ Durin เขาบอกว่าจะเป็นตัวละครที่เป็น Off Field Support ที่ดีมาก 1 ตัว ซึ่ง Durin เนี่ยความสามารถเบื้องต้นที่มีข่าวมาคือ Durin heal ได้ Durin boost damage ได้ เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยเนาะทุกคนผมพูดไปแล้วว่าแบบ Durin ผมว่าก็มีโอกาสสลับไป 6-2 เหมือนกันนะครับ อาจจะอยู่แถวๆเนี้ยเพราะว่า Nefer น่าจะอยู่กับ Lauma ผมก็มีความคิดนี้เหมือนกันเนาะแต่ว่าขอค่อยๆ อัปเดตตาม leak วิมีข่าวล่าสุดเมื่อ สองทุ่ม 38 Durin อยู่ 6.2 อ่ะ งั้นผมย้าย Durin มีข่าวว่า Lauma อยู่ในตู้แรกนะทุกคน ไม่ผมว่า Flins อยู่ตู้แรก ไม่งั้น Ineffa ไปเล่นกับใคร leak เขาก็บอกว่าเขาอัพภาพก่อน เพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่ใน first half ครับ อะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอเคเกือบกระดะไล่ต่อนะครับ Nefer เมื่อกี้ข่าวตอนแรกอยู่ 6-2 ขอวาง Nefer ไว้ข้างบนตรงนี้ก่อนละกันไม่รู้นะครับถ้า Nefer มาอยู่ 6-1 ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าจะได้เล่นกับ Lauma แล้วก็ Nefer เขาบอกว่าจะเป็น main DPS ที่เป็น Dendro หรือว่าเป็นตัวของธาตุไม้ แล้วก็จะใช้ตัวของ Lunar Bloom ล่าสุด Nefer เป็น Catalyst ต่อไป Columbina พูดไปแล้วครับเมื่อกี้ที่บอกไปเรียบร้อยแล้วเนาะว่า skill ของ Columbina ก่อนหน้านี้เคยบอกกันไปแล้วว่า skill ของ Columbina จะเป็นเกี่ยวกับการแบบ Song of Waking Moon นะครับ ก็คือธีมของ patch เลยนะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการร้องเพลง เพื่อที่จะเหมือนเปิด feel ถ้าเกิดว่าใครเล่น CCC ก็คือแอสตาเหยาเปิดเพลงเปิดฟอร์ของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะ buff เป็น buff ยืนร้องเพลงอะไรกันไปแบบนั้นนะครับ เวลาร้องเพลงลักษณะชุดเสื้อผ้าอะไรต่างๆเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างงี้ครับก็รอติดตาม มีข่าวมาเกี่ยวกับตัวละครตัวหนึ่งในช่วงแบบว่า patch 6.3 เนาะว่าอาจจะมี 2 ตัวนะครับที่เป็นตัวละครใหม่อาจจะมีตัวละครที่ไม่รู้ว่า 4 หรือ 5 ดาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะมีเซียนคนหนึ่งนะครับที่เราไม่เคยเจอมาก่อนของรีเย่เนี่ยเข้ามาพร้อมกับ Lantern Rite เนาะก็จะเป็นตัวละคร 2 ตัวใหม่ในช่วง 6.3 เขาอาจจะไปเล่นด้วยกันก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันก็รอติดตามครับแล้วก็เซียนก็น่าจะเป็นธาตุลมแล้วก็อาจจะแบบมีกระจายพิเศษอะไรของเขานะครับอาจจะเป็นมาช่วง 6.4 เนี่ยมีข่าวว่าตัวละครอะไรก็ตามที่เข้าในช่วง 6.4 จะเป็นตัวละครตู้ถาวร Jahoda อาจจะเป็น 4 ดาวก็ได้นะครับผมแล้วก็อาจจะไปถูกแปะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้หรือ Jahoda จะลงตรงนี้เลยแต่ 6.4 จะมีตัวละคร 5 ดาวตู้ถาวรตัวหนึ่งครับเช่นเดียวกับ Mizuki นะครับก็เข้าตอนช่วง 6.4 เหมือนกันต่อที่ตัวของ Varka นะครับเห็นมีคนผิดหวังกับ Varka กันเยอะอะแต่ว่าผมว่า Varka ก็จะเป็นแบบว่าก็เหมือน Varesa อะไรอย่างเงี้ยมีความเฉพาะทางครับ ก็ Varesa ก็คือพุ่งลงโจมตีใช่ไหมอย่าง Varka เนี่ยก็จะมีความเฉพาะทางในการเป็น main DPS ลมนะครับเขาว่ากันว่า Varka จะเป็น main DPS ลมที่โฟกัสไปเรื่องของการทำ damage ธาตุลมเลย แล้วก็นิโคนะครับผมเมื่อกี้เป็น off-field น้ำแข็งนะครับ ควรมีตัวละครอย่างแบบนิโคครับ ถ้าเป็นแบบว่านิโคที่มาทำ damage ได้ตะโกนตะโกนสักหนึ่งตัวผมว่าก็ทูสมเหตุสมผลนะ ที่จะเป็นแบบตัวละครที่จะช่วยเรื่องของการติดน้ำแข็งการทำ off-field น้ำแข็งได้ดี อาจจะไม่ได้เป็นแบบ Escoffier ที่เป็น heal buff แต่เป็น damage buff อย่างเงี้ย ไม่ต้อง heal แต่เป็น damage เป็น off-field แปะดีๆ แล้วเป็น damage ไปเลย แล้วก็ buff ก็เป็นไปได้ครับ ก็เป็นไปได้สำหรับตัวของนิโค อันนี้ตาเมื่อกี้ผมเดาเองเนาะแต่ว่าตาม leak บอกว่าเป็น Support Off Field Off Field Application ก็คือเป็นตัวแปะน้ำแข็งด้วยเนาะเขาถูกดีไซน์มาให้เล่นกับ Alice โดยเฉพาะเลยในทีม Melt นะครับหรือว่าละลายกับตัวของ Alice นะครับผมคู่ของแม่มดจะเป็นหนึ่งในคู่ที่โหดมากในช่วงปลาย patch ของช่วง Nod-Krai 6.6 6.7 แถวๆนู้นนะครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของตัวของ leak ณปัจจุบันนะครับที่เป็นเกี่ยวกับกาชาแล้วก็ตัวละครเนาะ
Next time, let's go fish blasting together.